สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับหมูดุดออนทัวร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมา unbox เจ้ากล้องฟิล์มที่เราหาซื้อได้ในปัจจุบันหนึ่งนะครับผมก็คือเจ้า kitkat เวอร์ชัน2นี่เองนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้างใน kitkat เวอร์ชัน2นี่มีอะไรนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยก่อนที่ผมจะแกะเนี่ยก็กด sub กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างให้ผมก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปดูนะครับผมว่าตรงนี้มีอะไรก็มาที่หลังคนอื่นเขาก็ถือว่าไม่เป็นไรแล้วกันถือว่า ก็มานะครับก่อนอื่นเลยนะครับตัวนี้มีราคาอยู่ที่369 บาทนะถ้าผม จำแม่นก็คือว่าเพิ่งซื้อมาประมาณสัก2วันแล้วยังไม่ได้แกะนะครับซึ่งก็เป็นของพรีเมียมของ kitkat นะผมก็คือจะมีกล้องฟิล์ม1ตัวที่มีฟิล์มอยู่ข้างในอยู่12รูปนะผมเขาจะเขียนบอกอยู่นี่ครับผมแถมฟรีม้วนฟิล์ม12รูปภายในกล่องนะครับผม แล้วก็รับประกันกล้องฟิล์มตัวเนี้ย6เดือนด้วยนะครับผมก็ถือว่า โอเคก็คือว่ามันไม่ค่อยพังหรอก ผมมีกล้องลักษณะคล้ายๆอย่างนี้อยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดอีกตัวหนึ่งนะครับผมคือมันได้มาตั้งแต่ สมัยเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วนะครับผมก็คือกล้องโดบนะครับผมก็คือลักษณะอย่างนี้แหละเป็นกล้องฟิล์มป๊อกแป๊กตัวหนึ่งแล้วก็มี housing ถ่ายใต้น้ำได้นะครับผมหน้าตาเหมือนกันเลย ก็เดี๋ยววันไหนกลับปราจีนมาเดี๋ยวก็ผมจะไปแวะเอามันกลับมารีวิวให้ดูด้วยนะครับผมว่ามันเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงนะครับผมในคลิปต่อไปที่จะเป็นคลิปของการรีวิวตัวนี้ก็จะออกแนวพรีวิวนะครับผมว่า มันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ก็ข้างในก็จะมีช็อกโกแลตด้วยนะก็จะมี kitkat อยู่ด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า โอเค โดยมันก็ไม่ลืมที่จะมี kitkat นะผมก็ค่อนข้างที่จะ มันอยู่นอกตู้เย็นนะเดี๋ยวผมก็คงจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนกินนะครับผมคงจะไม่แกะกินตอนนี้นะแล้วก็จะมีนี่ครับผมตัวพระเอกของเราก็คือตัวกล้องนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องก่อนว่ารอบกล่องมีอะไรบอกเกี่ยวกับตัวกล้องบ้างนะครับผมเขาบอกว่ามีช็อกโกแลตสอดไส้เวเฟอร์อยู่ข้างใน17 กรัม6ห่อนะครับผมออกจากน่าจะเป็นห่อเล็กที่เป็นชิ้นคู่ครับผม6ห่อ กันน้ำได้10 เมตรนะครับผมเขาเขียนอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นเงื่อนไขการรับประกันกล้องฟิล์มนะครับผมอยู่ฝั่งนี้ ก็ไม่มีอะไรละ ก็จะมีแถมฟรีฟิล์มนะครับผมก็ ตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวกล้องก็จะมี ห่อพลาสติกมาอีกหนึ่งชั้นอย่างนี้นะครับผมที่ผมเลือกสีนี้มาเพราะว่าเซเว่นที่หน้าหมู่บ้านผมมันมีสีนี้เหลือสีเดียวนะครับผมโอเคแล้วก็จะมีที่ฉีกอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะฉีกดูกันเลยดีกว่า แกะออกมาแล้วนะผมว่าจะมีคู่มือแล้วก็กล้องหนึ่งตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวกล้องผมวางไว้ตรงนี้ก่อนมาดูคู่มือก่อนว่าคู่มือบอกอะไรบ้างนะครับผมคู่มือบอกว่าให้ระวังนะครับผม กล้องเนี่ยมีบรรจุฟิล์มอยู่แล้วนะครับผมห้ามเปิดก่อนนะโอเคก็จะมีวิธีการเป็นคู่มือสอนใช้ใต้น้ำนะครับผมการถอดใส่ housing การใส่ฟิล์มนะครับผมปุ่มชัตเตอร์อยู่ตรงไหนใส่ housing ยังไงนะครับผม สอนวิธีการถ่ายรูปกล้องฟิล์มเบื้องต้นนะผมว่าและมีสภาพอากาศที่สดใสเนี่ยยืนห่างจากวัตถุ 1.2 เมตรได้เลยนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากถ้าคนที่เล่นกล้องฟิล์มอยู่แล้วก็พอที่จะรู้นะครับผมว่ามันคืออะไรนะก็คือตัวกล้องก็จะใส่ housing มาเลยนะครับผมก็ตัว housing นี่ก็จะ มีเปิดขึ้นมาดูช่องมองภาพได้อีกช่องหนึ่งนอกจากช่อง viewfinder ของตัวกล้องเองนะครับผม อาจจะแบบเวลาดำน้ำอาจจะแบบไม่สะดวกแบบติดหน้ากาก เนี่ยมันก็จะดูผ่าน รูตรงนี้ได้ง่ายกว่ามั้งนะแบบว่าอยู่ห่างกันแบบนี้แล้วเราก็จะแชะเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็จะเลื่อนฟิล์มก็จะมีที่เลื่อนฟิล์มตรงนี้ที่ มันเป็นของ housing นะครับผมแล้วก็กดชัตเตอร์เลยโอเค ตัว housing ก็มีประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะลองถอด housing มาดูก่อนวู้ฮู้ สุดยอดเลยครับผม ตัวกล้อง kitkat โอเคเดี๋ยวเรามาดู housing กันข้างในก่อน ก็ค่อนข้างใสเลยนะครับผม เขาว่ากันน้ำได้10 เมตรนะก็การประกอบข้างในตรงนี้ก็ประกอบลวกๆนิดนึงแต่คงไม่เกิดผลเสียอะไรกับการกันน้ำของมันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะโอเคปิด housing ก่อนนะครับผม ก็คือตัวปุ่มก็จะเป็นสีม่วงนะครับผม เราจะไม่เปิดฝาหลังดูนะครับผมเพราะว่ามันมีฟิล์มอยู่ข้างใน ซึ่ง เอาจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าในคู่มือมันบอกไหมว่ามันคือฟิล์ม ISO เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมันตั้งที่อะไรเท่าไหร่ที่จริงผมศึกษามาแล้วแหละผมรู้แล้วแหละแต่เดี๋ยวผมจะขอดูตัวนี้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง เขาแค่แนะนำให้ใช้ ISO 400สำหรับการถ่ายใต้น้ำนะ ส่วนว่ากล้องที่ฟิล์มที่แถมให้เป็นฟิล์มอะไรแล้วก็ speed shutter เท่าไหร่รูรับแสงเท่าไหร่ในคู่มือไม่มีบอกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันต่อเลย โอเคครับผมนี่ก็มาดูกันแบบใกล้ๆนะครับผม เราจะเห็นนะครับว่าเนี่ยมันใสนะครับผมมันมองเข้าไปได้ถึงข้างในเลยนะครับผมโดยข้างบนนี้ก็จะมีตัวกอฟิล์มอยู่ฝั่งนี้นะครับผมชัวร์ๆเลยแล้วก็จะมีปุ่มชัตเตอร์แล้วก็มีตัวนับฟิล์มนะครับผมซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ตัว S0 นะครับผมโอ้โหมืดมากมองไม่ค่อยเห็นโอเคด้านหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โดยรวมแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผมเพราะมันก็คือกล้องป๊อกแป๊กตัวหนึ่งนะครับผม โอเคนี่ครับผมรอบด้านเป็นอย่างนี้ housing เป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยว เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายมานะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าการใช้งานของมันเป็นยังไงภาพที่ออกมานี่ พอใช้งานได้หรือไม่ครับผมกับการแบบเดินเอาไปเที่ยวถ่ายเล่นนะครับผม ก็เห็นกันคร่าวๆรอบด้านนะผมก็มันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผมก็คือกล้องป๊อกแป๊กตัวหนึ่งไงแหละ ก็เดี๋ยววันนี้มาแค่ unbox ให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไปถ่ายดู ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกสเปคมันก่อนแล้วกัน เท่าที่ผมดูมาจาก หลาย ๆ ที่นะครับผมที่เขารีวิวกันเขาบอกว่าฟิล์มที่เขาให้มาเนี่ยคือฟิล์ม ISO 400 ซึ่ง ก็ มันไม่รู้ว่าจะเป็นฟิล์มโกดักหรือฟิล์มฟูจินะครับผม ก็คือฟิล์ม ISO 400 แล้วก็มีรูรับแสงที่ 11 นะครับผม แต่ว่า ความกว้างของเลนส์เนี่ยไม่ค่อยแน่ชัดนะครับผม ผมก็ลองเดาว่ามันก็คือเลนส์ถ้ามันค่อนข้างกว้างกว่า normal นิดนึง ผมก็คิดว่ามันคงจะเป็นประมาณสัก 38 40 ถึง 50 นะครับผมไม่เกิน 50 คือน้อยกว่า 50 แน่นอน ก็ มี speed shutter ที่ 1:500 นะครับผม f11 ก็คือว่ากล้องตัวเนี้ยถ้าแสงจ้าๆเลยเนี่ย ก็คือเขาก็เซตมาสำหรับ เป็น under ถ้าใส่ฟิล์ม 400 เนี่ย มันก็จะ under กว่า f16 มันจะ under กว่า Sunny 16 เนี่ยประมาณ stop กว่าๆนะครับผมก็คือว่าถ้าแดดเปรี้ยงเลยก็ถ่ายได้นะครับผมยืดหยุ่น แล้วแดดที่สลัวๆหน่อยก็พอได้นะครับผมก็คือว่าจะได้แสงที่กำลังพอดีพอดี ส่วนถ้าต่ำกว่าแสงสลัวแบบว่ากึ่งแดดกึ่งแสงเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะไม่พอแล้วนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมก็ควรระวังสำหรับที่แสงน้อยต้องระวังเลยสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมยิ่งใส่เราเอาฟิล์ม 100 200 มาใส่อีกเนี่ยโอ้โหยิ่งแล้วเลยนะครับผมตัวนี้แสงไม่พอแน่นอนก็คือว่ามันเหมาะกับฟิล์ม ISO 400 แน่ๆนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะใส่ฟิล์มตัวอื่นเข้าไปแล้วก็แนะนำเป็นฟิล์ม ISO 400 นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเอา 12 รูปนี้ไปลองถ่ายกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ผมก็อาจจะเอากล้องโดรปมาเปรียบเทียบดูด้วยก็ได้ว่ากล้องโดรปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ